เอาละครับมาดูคู่เอกผ่านตาชั่งเรียบร้อยแล้วมาจากเหนือนะอ่ะสวัสดีน้องชายแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
นี่ครับผมเจริญสุขซอยโต้มาจีครับ
อ่ะเจริญสุขหรือว่าบุรณามวยไทยเก่าวันนี้สจต้องปราจีนสนับสนุนวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบห้า
แม่ทำไมมาขาดจังหรือว่าไม่เคยชกพิกัดนี้
ไม่เคย
เราปล่อยมาชกกันนะ
ครับ
เวทของเราปกติเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสอง
วันนี้ร้อยยี่สิบห้าก็ถือปล่อยๆครั้งแรกไหม
ครับคำแรก
ครั้งแรกนะเราซ้อมอยู่ที่
ข้ามมือบุรณามวยไทยครับ
เชียงใหม่กี่วันรอบนี้ซ้อมมาเอา
ประมาณสามอาทิตย์
สามอาทิตย์พื้นเพเราเป็นมวยสไตล์ไง
บูครับ
บู๊แล้วก็สายเลือดเราเคยชกเขาไหม
ไม่
เห็นคลิปเขาไหม
เห็น
เป็นไงเขาไปมีอะไรหน้าที่กังวลเวลาเราชกไป
ก็รู้ที
ลูกทีบ
ครับ
แต่เรานี่น่าจะลอยมาหรือไม่หรือเท่าเท่ากัน
นั่นเท่าเท่ากัน
ถ่ายรูปเมื่อกี้ใครสูงมา
เท่ากัน
เท่ากันนะวันนี้ได้เปรียบอะไรเขาบ้างเนี่ยที่ถ่ายรูปเนี่ยที่
ครับ ได้เปรียบผมหรอ
<laughs> แต่น้ำหนักนี่เสียเปรียบแน่นอน
ครับ
นะวันนี้มาขาดเลยนะ
ครับ
อ่ะผลงานล่าสุดเป็นไงผลงานของเรา
ก็ชนะคะแนนมือลาว
แล้วก็ชนะใครอีก
ก็แพ้แพ้คะแนนเวียวาแล้วก็แพ้ยอกา
แพ้มาสองไฟต์ชนะล่าสุดชนะนะ วันนี้วางพงวางแผนยังไงเจอกับสายเลือดเนี่ย
ก็เราดูเย็นนี้ครับว่ามาอย่างเงี้ย
เราเอาเราถือว่าเอาเอาเอาร่างกายไปบดไปบี้เขาไหม พื้นเพจริงๆเราก็เป็นมวยหมัดมวยต่อยเตะขาต่อยหมัดอย่างนี้นะ
ครับผม
ค่ายนี้ทั้งนั้น
ครับ
กังฟูล้วนๆวันนี้มีเสริมอะไรพิเศษไหม
ก็มีก็มี
ลูกเขาลงเขาลอยควาดหัวควาดหางมีไหม
ครับ
มีนะ เราลูกหลานจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้คู่เอกด้วย
ก็วันนี้ช่วยเป็นกำลังใจพวกด้วยครับจะเต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ เอาละครับมาดูคู่เอกในรายการครับนี่ผ่านตาชั่งเรียบร้อยแล้วสวัสดีน้องชาย
เดี๋ยว
อ่ะแนะนำตัวคนทางบ้านหน่อยครับ
สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับ
อ่ะวันนี้เจอกันเจริญศึก
ใช่ครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้านี่เหมือนปล่อยๆมันชกเลยนะ
ครับ
พิกัดที่เราชกล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดนี่ถือว่าเป็นพิกัดตัวเองหรือไม่ใช่
ไม่ครับพิกัดแบบปล่อยมา
ปล่อยมาพิกัดของตัวเองจริงๆเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้านี่แหละ
ร้อยยี่สิบห้านี่นะก็ต้องก็คุมมาเล็กน้อยนะ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีไหม
ใช่ครับ
กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เราพื้นเพเป็นมวย
ฝีมือ
ฝีมือลูกถีบชะกาชะกันนะนะวันนี้เจอกับเจริญเงินนี่เขามาขาดพอสมควรนะ
ใช่ครับ ครับ
เห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
เขามีอะไรบ้างหน้าที่ที่ชกและน่ากลัวมีแล้ว เขาเดิน
ก็เดินเข้าหาประมาณนี้
แต่เรานี่น่าจะได้หนากว่านะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ร้อยหกสิบแปด
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
หกสิบสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดย่างสิบเก้า
อ่าล่าสุดผลงานเป็นไงบ้าง
ชนะ ที เค โอ มัจจุราช
ที่
ที่นี่แล้ว
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
แล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟต์หนึ่งเป็นไง
ก็ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ชนะมันเจ็ดไฟติดแล้ว
เจ็ดไฟต์ติดนะโอ้โหตั้งแต่กลับมาจากโควิดนี่คือมันยังไม่พลาดเลยนะ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคิดว่าความมั่นใจ
ก็มั่นใจเต็มร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยครับวันนี้
ครับฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ให้ผมครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอ้นี่เนื้อตัวครับลดไปสบายลดไปจุดเท่าไหร่จุดสองโอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ
ใช่ครับ